สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับช่องติ๊กกลิ่นสีนะครับ เราจะไปชี้โชคเรื่องตัวเลขครับว่าตัวเลขในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างโดยอาจารย์ชินวุฒินะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังช่องติ๊กกลิ่นสีทุกท่านนะครับ วิถีการโคจรของดาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีแนวโน้มที่ดีมากๆสำหรับดวงชะตาของหลายๆคนรวมทั้งดวงของบ้านเมืองและโลกของเราด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาดูแต่ละราศีในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ว่าราศีใดจะมีโชคลาภผลโดยที่ไม่คาดคิด หรือการแสวงหารายได้ลาภผลของคุณนั้นควรไปแสวงหาณสถานที่ใดเรื่องใดนะครับ มาเริ่มที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยพระราหูก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับนี่คือดาวแห่งโชคแต่ว่านวางนั้นอยู่วินาศนะนั่นก็หมายความว่าให้ไปดูครั้งก่อนงวดก่อนของเก่าก่อนนะครับก็ย้อนดูคลิปที่แล้วไปดูของเก่าก่อนนะ ก็ย้อนไปดูช่องติ๊กกลิ่นสีนี่แหละครับบอกไว้แล้วว่าลองย้อนไปดูของเก่าก่อนเผอิญมันฟุกมาของเก่ามาออกใหม่นะครับจากบนมาล่างแค่นั้นแหละ ลัคนาเมษก็จะเป็นเช่นนี้นะครับหรือบางคนก็ต้องเอาของเก่าออกขายละในช่วงนี้นะบางคนก็ต้องย้อนไปดูอดีตของเก่าของเสียกลับมารีโนเวทใหม่นี่คือการแสวงหารายได้ผมขอพยากรณ์เพียงแค่ดาวลาภะดวงเดียวนะครับ ต่อไปชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพฤหัสบดีในช่วงต้นเดือนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้น ครั้งที่แล้วคราวที่แล้วมีลาภผลจากที่ใด ก็ยังอยู่ที่นั่นที่เดิมยังไม่ได้คลาดเคลื่อนไปที่ไหนนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ลาภผลรายได้ให้เพ่งไปกับเรื่องของหุ้นการลงทุนการเทรดต่างๆมีโอกาสที่จะได้ลาภผลกำไรนะครับหรือถ้าใครคิดหาตัวเลขมาเสี่ยงโชคก็ กับคนที่เป็นเพศตรงข้ามเป็นคนที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยทั้งในฐานะของคนที่รัก ของคนรักใหม่ก็ได้นะครับหรือคนที่มาแอบชอบก็ได้นะเขามีลาภผลมาให้นะครับ หรือคนที่ร่วมหุ้นลงทุนกันก็ได้นะครับโอกาสมีโชคลาภกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามมีพอสมควรนะครับ ต่อไปชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวแห่งโชคนั้นถือว่าเริ่มโคจรดีแล้วนะครับแต่ถ้าคิดอยากจะแสวงหาโชคลาภรายได้ก็ ด้วยการแก้ปัญหา การรับภาระหน้าที่การงาน แล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินต่างๆเคลียร์ให้จบนะครับงานที่ค้างค้างก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับลาภผลประโยชน์ต่างๆก็จะเกิดอยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของตัวเองนะครับแล้วก็ภาระหน้าที่การงานของตัวเองแม้จะอาจจะยังไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าศุกร์นวางนั้นเขาเรียกว่าเป็นประเกษตรนะครับส่วนศุกร์ในจากราศีคือดาวลาภะนะพระศุกร์เป็นมหาจักรนะครับก็ยังถือว่ามีความเข้มแข็งแต่นวางช่วงวันที่1เนี่ย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ไปดูเรื่องการเรื่องงานจะเหมาะกว่าการเสี่ยงโชคหรือบางคนก็จะไปหาโชคจาก สถานที่ทำการทำงานก็ได้นะครับ หรือจากสิ่งที่ตัวเองทำก็ได้นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อไปชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ต้องไปดูอะไรที่อื่นนะครับรายได้ลาภผลเงินทองที่ตัวเองได้มานั่นแหละจะมีตัวเลขปรากฏให้แสวงหาโชคลาภอยู่นะครับหรือถ้าใครยังไม่มีไม่ได้ก็ไปดูเลขที่บัญชีบัตรเกี่ยวกับทางการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับญาติพี่น้องให้โชคนะครับทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับอายุแม่วันเดือนปีเกิดของท่านหรือผู้ที่นับถือเป็นพ่อเป็นแม่จะให้โชคลาภผลแก่คุณนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับจะให้โชคลาภผลนะครับหรือเครื่องดื่มร้อนๆที่สั่งซื้อมาก็ดูบัตรคิวดูรายจ่ายจะมีตัวเลขปรากฏนะครับ ต่อไปชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยลาภผลรายได้ช่วงวันที่1ถือว่าดาวแห่งโชคโคจรดีมากๆเป็นทั้งเกษตรและได้วรโคตนั่นคือเสริมความเข้มแข็งแห่งลาภผลดีมากๆนะครับเป็นทั้งเกษตรคือมีความมั่นคงเป็นทั้งมหาอุดก็คือมีความยิ่งใหญ่นะครับ ทั้งบุญยฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์มาเต็มที่เลยชาวลัคนาราศีพิจิกสำคัญพื้นดวงชะตาอย่าได้มีดาวคู่ศัตรูของพระพุธมาติดอยู่นั่นก็คือพระราหูนะครับพระราหูอยู่ที่ราศีกันหรือพระราหูนั้นอยู่ที่ราศีมีนอันนี้ก็มีเหตุต้องติดขัดเสียหายนะครับแต่วิถีดาวจรเนี่ยก็ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันนะอย่าได้ทุ่มเทอะไรมากมายอย่าได้คาดหวังมากเพราะว่าในเรือนนวางพระราหูจรที่เรือนนวางเล็งกับพระพุธที่ได้วรโคตอยู่นะครับก็ยังมีเหตุติดขัดแต่ถ้าให้ดีชาวพิจิกแก้เคล็ดด้วยการบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือสังคมนะครับลมหนาวมาบริจาคเสื้อกันหนาวนะครับ มีเพศภัยอันใดมาก็บริจาคทรัพย์ช่วยเหลือสังคมร่วมกับคนอื่นที่เขาดำเนินการก็ได้ อย่างเช่นคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์หรือมูลนิธิ ต่างๆหรือเพื่อนฝูงชวนทำบุญก็อย่าได้ปฏิเสธนะครับมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากไม่มีก็ยกมืออนุโมทนาสาธุนะครับก็ถือว่าได้สร้างคุณงามความดีเป็นการแก้เคล็ดแล้วอธิษฐานขอให้มีลาภผลความโชคดีเกิดขึ้นนะครับ พระพุธดาวแห่งโชคโคจรดีมากๆนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับดาวแห่งโชคถือว่าเข้ามากลุ่มลัคนาความสุขความเจริญก็จะเริ่มบังเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าใครคิดเสี่ยงโชคในช่วงวันที่1นะก็ต้องพึ่งพาอาศัยบุตรหลานบริวารนะครับแต่โชคลาภก็ยังมีเหตุติดขัดอยู่เพราะว่าในเรือนนวางนั้นพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกับพระศุกร์นะครับก็ยังมีเหตุผิดพลาดผิดหวังอยู่นะครับแต่โอกาสมีโชคก็พอมีบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะจ่ายจะเสียเพราะเรื่องบุตรหลานบริวารมากกว่านะครับหรือการเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับ โชคลาภผลของชาวลัคนาราศีธนูก็จะเริ่มมีเริ่มเกิดตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ต่อไปชาวลัคนาราศีมังกรนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยการเสี่ยงโชคลาภผลก็งดไว้ก็จะเป็นการดีแต่ถ้าอยากจะมีโชคก็ลองมองดูของเก่าของเสียนะครับ งวดที่แล้วก็ได้นะครับเอาของเก่ามารีโนเวทใหม่ก็ได้นะครับมีปัญหาอะไรปิดบังซ่อนเร้นก็อย่าปล่อยเป็นดินพอกหางหมูอย่าสะสมไว้รีบแก้รีบเคลียร์นะครับความสุขความเจริญก็จะเริ่มบังเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ไปถึงช่วงกลางเดือนการเสี่ยงโชคต่างๆก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยากจะมีอยากจะได้ก็ลองสร้างบุญสร้างกุศลและอธิษฐานขอพรเสร็จแล้วก็เพ่งไปที่บัตรประกันสุขภาพของตัวเองนะครับบัตรประกันชีวิต หรือวัดวาอารามที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลรกร้างห่างไกลหน่อยนะครับสร้างบุญสร้างกุศลลาภผลคุณอยู่ที่นั่นนะครับ แต่จะโชคดีมากๆเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้ามากลุ่มลัคนาตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับความสุขความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จลาภผลรายได้การเงินก็จะพอกพูนทวีผลนะครับ ต่อไปชาวลัคนาราศีมีนสุดท้ายนะครับดาวแห่งโชคก็ถือว่ายังจรไม่ดีในช่วงวันที่1แต่ถ้าใครมีโชคครั้งที่แล้วที่ใด ก็ไปดูจากที่เดิมนะครับคือดาวแห่งโชคพระเสาร์ในเรือนนวางยังเสียอยู่เรียกว่าเป็นนิจอยู่ในเรือนการเงินมีเหตุต้องจ่ายต้องเสียมากกว่าที่จะได้นะครับบางทีได้ก็ไม่คุ้มทุนนะครับแต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนเป็นต้นไปโอ้โหโชคดีมากนี่เรียกว่าดวงของคนมีโชคชาวลัคนาราศีมีนอดทนรอนิดนึงนะครับเมื่อดาวแห่งโชคคือพระเสาร์นะครับในจักรราศีนั้นเป็นเกษตรเข้มแข็งดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในนวางต้นเดือนยังไม่ดีแต่วันที่8พฤศจิกายนเป็นต้นไป พระเสาร์ดาวแห่งโชคโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนสหัชชะนะครับ แล้วก็เป็นมหาจักรความโชคดีก็จะเริ่มบังเกิดนะครับนี่เรียกว่าดวงของคนที่จะมีโชคลาภผลแต่ต้องใช้เวลาหน่อยตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนเป็นต้นไปการงานการเงินเริ่มเดินดีลาภผลรายได้ก็เริ่มมาดีมากๆนะครับความโชคดีก็จะบังเกิดขึ้นเอาละครับทั้ง12ราศีเป็นไกด์เป็นแนวทางนะครับดูจากดาวแห่งโชคโคจรทั้งในจักรราศีและในเรือนนวาง ทีนี้ช่วงเวลาลอตเตอรี่ออกที่ใครที่ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับ ก็อธิษฐานไว้ ทำบุญกฐินด้วยกันเพราะว่าผมจะไปถวายกฐินที่วัดป่าบ้านธาตุสายธรรมยุตนะครับหลวงปู่ทวินท่านมาร่วมสร้างเจดีย์ไว้ตรงนั้น แล้วก็อัฐิของท่านก็บรรจุอยู่ที่นี่มีรูปสักการะบูชาบุญบารมีของหลวงปู่ทวินพระอาจารย์แสงทองติกขวิโรนะครับท่านก็สร้างพ่อคูณเป็นวัดเป็นวาเข้ามา วัดนี้200กว่าปีครับที่ตั้งมาแต่ว่าเป็นพื้นที่ของป่าไม้ ไม่ได้เป็นที่วัดที่แท้จริง ปีที่แล้วทำเป็นที่วัดจากกรมป่าไม้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นวัดปีนี้จดทะเบียนเป็นวัดนะครับท่านต้องใช้งบประมาณพอสมควรก็ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับถือว่าวัดสำเร็จเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าเป็นวัดสังกัดฝ่ายธรรมยุตนะครับสายปฏิบัติกรรมฐานนะครับท่านใดอยากจะไปร่วมบุญร่วมกุศลก็แจ้งเข้ามาได้นะครับไปพบกันที่วัดป่าบ้านท่าสมบูรณ์ช่วงเย็นตั้งแต่วันที่5พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับจะพาถือศีล8 1วัน1คืนที่ วัดป่าบ้านท่าสมบูรณ์นะครับถวายกฐินวันที่6พฤศจิกายนแล้วก็ เมื่อถวายกฐินเสร็จนะครับ ก็จะพาทำพิธีแก้เคราะห์แก้กรรมไหว้สักการะพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็อัฐิธาตุของพระอริยบุคคลหลายรูปอย่างเช่นหลวงตามหาบัวหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นอยู่ที่นี่รวมมานะครับก็ร่วมทำบุญไปกราบไหว้อธิษฐานขอพรให้มีโชคลาภผลในวันที่1พฤศจิกายน วันที่ 5-6 จะได้ไปร่วมกันนะครับ ในช่วงวันที่ 6 นะทำพิธีแก้เคราะห์กรรมเสร็จแล้วช่วงบ่าย จะพาไปกราบ สรีระสังขาร หลวงปู่สวงที่ศรีสะเกษนะครับ เสร็จแล้วตอนเย็นก็จะกลับมาทำวัดสวดมนต์ที่วัดสตึกบุรพาวนารามอำเภอสตึกบุรีรัมย์แล้วก็นอนกันที่วัดนะครับ ท่านถือศีล5ก็นอนรีสอร์ทบุรีรัมย์ไม่ต้องห่วงมาตรการเคร่งครัดที่อยู่อาศัยสะอาดเรียบร้อยดีมากนะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติดีมากๆ เคร่งครัดมากๆ